ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนั้น ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะผมไปดูหลังบ้านมา ยังไม่กดติดตามกันเยอะมาก ขอบคุณครับ พระฤาษีหรือพ่อแก่เป็นนามคำเรียกขานของผู้ทรงศีลที่บำเพ็ญเพียรที่มีมานานแล้วประมาณกว่า สี่พัน ปี ถือเป็นบรมครูแห่งศาสตร์ของการแสดง ในคำว่าฤาษีมาจากคำว่าฤาษีแปลว่าผู้เห็นด้วยความรู้พิเศษ อันเกิดจากฌาน ซึ่งสามารถแลเห็นอดีตปัจจุบันและอนาคตได้ นอกจากนี้ พระฤาษียังถือว่าเป็นผู้ประทานสรรพวิชาความรู้ทั้งมวลให้แก่มนุษยชาติ หลายท่านเคยได้ยินคำว่าร้อยแปดฤาษีหรือฤาษีร้อยแปดตน ทำให้บางท่านเข้าใจว่าฤาษีมีเพียงร้อยแปดตน ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะแท้ที่จริงคำว่าร้อยแปดเป็นคำที่เรียกแทนสิ่งที่มีอยู่มากมาย ไม่อาจนับเป็นจำนวนได้ เลยเรียกรวมกันโดยย่อว่าร้อยแปดฤาษีตามชั้นและฐานะของพระฤาษีนั่นเอง ตำราทางโหราศาสตร์ และตำราทางเทววิทยากล่าวกันว่าพระพฤหัสบดีถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้เป็นอาจารย์แห่งสรรพวิชาความรู้ทั้งมวล ตามตำนานกล่าวว่า เนื่องด้วยพระอิศวรได้ร่ายพระเวทให้ฤาษีสิบเก้าตน ป่นเป็นธุรี แล้วห่อด้วยผ้าสีแก้วไพฑูรย์ ประพรมด้วยน้ำอมฤต บังเกิดเป็นเทวราช มีสีกายดั่งแก้วไพฑูรย์ มีวิมานบุษราคัม ทรงกวางทองเป็นพาหนะ รักษาเขาพระสุเมรุด้านทิศตะวันตก มีร่างกายแสดงด้วยสัญลักษณ์ของฤาษี จึงมีปัญญาบริสุทธิ์ เฉลียวฉลาด พูดจาไพเราะสนอหู เป็นอาจารย์แห่งสรรพวิชาความรู้ รวมถึงเป็นอาจารย์ของเหล่าเทพเทวดา จึงให้ถือว่าวันพฤหัสบดี เป็นวันครู จึงมีการไหว้ครูกัน และรวมถึงการครอบครูด้วย ซึ่งการไหว้ครูและการครอบครูนั้น จะมีวิธีการแตกต่างกันออกไป การไหว้ครูหมายถึง การสำรวมใจรำลึกถึงพระคุณของบรมครู ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์ และพร้อมใจกันเปล่งเสียงวาจาด้วยความเคารพ ตามครูผู้กระทำพิธีขณะอ่านโองการ จะเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี ครูบาอาจารย์ ในพิธีการนั้นจะต้องจัดให้มีเครื่องสังเวย เป็นพิธีการที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ และมีพิธีรีตองมากกว่าการไหว้ครูสอนหนังสือ ส่วนพิธีครอบครู หมายถึงการนำศีรษะครูมาครอบ เพื่อรับเป็นศิษย์ และครูจะคอยควบคุมรักษา คอยช่วยเหลือให้ศิษย์มีความจำในกระบวนท่ารำ จังหวะดนตรี หากมีสิ่งใดที่ไม่งาม ที่จะเกิดขึ้นกับศิษย์ ครูจะช่วยปัดเป่าให้พ้นจากตัวศิษย์ พิธีครอบครูนั้น นับว่าเป็นการทำให้ผู้เรียน มีกำลังใจว่าครูจะคุ้มครองรักษา อีกประการหนึ่งผู้ศึกษานาฏศิลป์ทุกคนถือว่าเป็นพิธีสำคัญและจำเป็นสำหรับผู้ศึกษาปฏิบัติท่ารำที่อยู่ในระดับสูงเช่นการรำเพลงหน้าพาทย์ก่อนจะรำผู้ศึกษาต้องผ่านพิธีครอบครูก่อนจึงจะต่อท่ารำได้ถ้ายังไม่ทำพิธีไหว้ครูและพิธีครอบครูเสียก่อนแล้วบรรดาครูอาจารย์ทั้งหลายก็ไม่กล้าสอนกล้าหัดให้ศิษย์ด้วยความเชื่อกันว่าจะเกิดผลร้ายแก่ครูผู้สอนและแก่ตัวศิษย์เองด้วยถ้าเกิดอุบัติเหตุใดๆขึ้นจะกล่าวกันว่าครูแรงเศียรพ่อแก่ที่นิยมมาครอบให้ศิษย์นั้นจะนิยมปั้นเป็นเศียรของพระฤาษีโคตรบุตรท่านเป็นพระฤาษีที่บำเพ็ญตบะอยู่ในป่าหิมพานต์ท่านมีรูปร่างหน้าตางดงามเป็นที่เคารพรักของเหล่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายเมื่อใครได้มาพบเห็นก็จะเกิดความรู้สึกรักชอบและหลงไหลในรูปร่างและหน้าตาของฤาษีตนนี้ทันทีไม่เว้นแม้แต่เหล่าเทพนารีบริวารแห่งองค์พระศิวะที่ลงมาเที่ยวเล่นกันในเขตของป่าหิมพานต์พอได้มาพบกับปู่ฤาษีโคตรบุตรเข้าก็เกิดมีความหลงไหลในรูปร่างหน้าตาเทพนารีทั้งหลายเลยไม่ยอมกลับไปเขาไกรลาสอยู่ปฏิบัติรับใช้ฤาษีโคตรบุตรนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาร้อนถึงพระศิวะจึงเกิดความสงสัยว่าเทพนารีบริวารของพระองค์หายไปไหนกันหมดเมื่อพระองค์ทรงเล็งญาณดูจึงรู้ว่าเหล่าเทพนารีมาอาศัยอยู่กินกับฤาษีโคตรบุตรนั่นเองพระศิวะจึงเสด็จลงมาจากเขาไกรลาสตรงมาหาฤาษีโคตรบุตรด้วยความขุ่นเคืองพระทัยว่าฤาษีโคตรบุตรลบหลู่และไม่เคารพยำเกรงในพระองค์พระองค์จึงทรงใช้ตรีศูลตัดเศียรของฤาษีโคตรบุตรขาดออกจากกันในทันทีโดยไม่ได้สอบถามเรื่องราวว่าใครผิดใครถูกด้วยฤาษีโคตรบุตรมีฤทธิเดชพอตัวจึงยังไม่เสียชีวิตในทันทีฤาษีจึงทูลเล่าความจริงให้พระศิวะทรงทราบเมื่อพระศิวะทรงทราบความจริงดังนั้นแล้วก็ทรงรู้สึกเสียใจต่อการกระทำของตนเองยิ่งนักที่ด่วนใจร้อนไม่สอบถามดังนั้นพระศิวะท่านจึงได้ใช้ฤทธิ์แห่งพระองค์ที่มีทรงต่อเศียรของฤาษีโคตรบุตรเข้ากับร่างเดิมฤาษีโคตรบุตรจึงกลับฟื้นมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งและเพื่อเป็นการลบล้างความผิดพลาดของพระองค์ที่ทำไปโดยไม่ยั้งคิดพระองค์จึงมีพระศิวะองค์การออกไปว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมนุษย์คนใดที่ได้นำรูปเศียรของฤาษีโคตรบุตรไปเคารพบูชาสักการะมนุษย์ผู้นั้นจะมีใบหน้าที่งดงามมีเสน่ห์เป็นที่รักของผู้ที่ได้พบเห็นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทวดาทั้งหลายนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเศียรของฤาษีโคตรบุตรจึงได้ถูกนำมากราบไหว้สักการะบูชาเป็นที่เคารพของเหล่าศิลปินดาราไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงโขนลิเก ลำตัด โดยเศียรฤาษีโคตรบุตรจะถูกเรียกขนานนามว่าเศียรพ่อแก่มาจวบจนกระทั่งทุกวันนี้ในประเทศไทยจึงได้เคารพบูชาพ่อแก่หรือครูฤาษีว่าเปรียบดังบรมครูแห่งศาสตร์ของการแสดงเมื่อได้บูชาแล้วจะก่อให้เกิดสิริมงคลมีความเจริญก้าวหน้าในด้านการงานมีเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวผู้ที่บูชาพ่อแก่ควรอยู่ในศีลอยู่ในธรรมตั้งใจประกอบอาชีพซื่อสัตย์สุจริตมีความรักนับถือในอาชีพของตนและของผู้อื่นไม่ลบหลู่ดูถูกอาชีพของตนและของผู้อื่นจึงจะมีความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานสืบไปท้ายที่สุดปู่ฤาษีทุกปางก็คือพ่อแก่เหมือนกันหมดทั้งสิ้นหากใครมีความรู้เรื่องของพ่อแก่คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับข้อมูลทั้งหมดนี้รวบรวมจากบทความทางอินเทอร์เน็ตหากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยครับ